จนกระทั่งแสงเรืองๆเหมือนสีเลือดจับขอบฟ้าของวันที่สิบแปดมกราคมพุทธศักราชสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า วันฟ้าดับแผ่นดินเดือด เจ็ดนาฬิกาเสียงโห่ร้องกึกก้องปานแผ่นดินถล่มเมื่อกองสอดแนมของพระยาศรีไสยนรงค์ปะทะกับทหารพม่าที่ตำบลเผาข้าว สมเด็จพระนเรศวรจึงทรงสั่งม้าเร็วไปแจ้งแก่พระยาศรีไสยนรงค์ว่าไม่ต้องต้านข้าศึกแต่ให้ถอยกลับมาทางทัพหลวง จากนั้นสมเด็จพระนเรศวรพร้อมด้วยพระเจ้าน้องยาเอกาทศรสก็ขึ้นประทับบนพระคชาธาน แล้วมีดำรัสสั่งให้แปรขบวนทัพหลวงออกรับศึก จนถึง สิบเอ็ดนาฬิกา พยับแดดแผดลงมาเป็นสีเลือด พระอาทิตย์ทรงราชรถผ่านหนองสาหร่ายไปอย่างเชื่องช้ากระวนกระวาย กองทัพพม่า รุกไล่กองทัพอยุธยาถลำเข้ามาอย่างเมามัน เจ้าพระยาชัยยานุภาพกับเจ้าพระยาปราบไตรจักรสองช้างทรงของสองกษัตริย์ได้ยินเสียงอึงคนึงมาก็กางหูชูหางเพราะกำลังตกมัน แล้วพลันก็วิ่งไล่ตะลุยไปข้างหน้าบรรดาขุนศึกซ้ายขวาและจัตุรังคบาทผู้คุมเท้าช้างวิ่งตามไม่ทัน ชั่วขณะนั้นฝุ่นก็ฟุ้งตลบกลบแสงตะวันจนมืดมัวไปทั่วทั้งสิบหกทิศมองสิ่งใดไม่เห็นเลย ครู่ใหญ่ต่อมา ลมเริ่มสงบฝุ่นจางลง พระนเรศวรกับพระเอกาทศรสก็รู้ว่าช้างพระที่นั่งพาถลำเข้ามากลางวงล้อมของพม่า ที่มีกำลังพลและขุนศึกมากมายเกินกว่าจะต่อกร แต่พระองค์ดำก็ทรงใส่ช้างพระที่นั่งเข้าไปแล้วตรัสท้าทายอย่างมั่นพระทัยในกลศึก
จะยืนช้างหลบอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่เล่าเจ้าพี่ เราต่างก็สายเลือดกษัตริย์ขัตติยาด้วยกัน จะใช้ไพร่พลมาล้มตายเพื่อชื่อเสียงแห่งเรานั้น มันไม่ใช่วิสัยของกษัตริย์ชาตินักรบ ขอเชิญเจ้าพี่ออกมากระทำยุทธหัตถีกัน ให้เป็นเกียรติยศเถิด เพราะภายภาคหน้ากษัตริย์นักรบที่จะกล้าหาญชนช้างอย่างเรา คงจะไม่มีอีกแล้ว
ด้วยแรงทรนงและหลงกลพระมหาอุปราชาทรงขับช้างพระที่นั่งพุ่งออกมาทันที พลายพัทกรโถมเข้าแทงเจ้าพระยาชัยยานุภาพจนเสียหลักร่นถลายถอยหลังไป ชั่วเสี้ยวกับพริบตาพระมหาอุปราชาเงื้อพระแสงของง้าวฟันฉับลง พระองค์ดำเอี้ยวพระวรกายหลบคมง้าวพลาดฟาดเฉียวปีกพระมาลาหนังขาดเบี่ยงไป ในขณะที่เจ้าพระยาชัยยานุภาพช้างไทยถูกดันเซถอยหลังเสียหลักก้นกระแทก บังเอิญพื้นดินตรงนั้นเป็นจอมปลวก จึงเสมือนแท่นรองรับเกิดแรงสะท้อนกลับให้ช้างไทยดีดตัวผึงขึ้นมาแล้วเสยงาเข้าใต้คางช้างพม่าเต็มรักฉับพลันเป็นโอกาสทองของพระองค์ดำ ทรงเนื้อพระแสงของ้าวจ้วงฟันสุดแรงเกิด พระแสงของ้าวแสนพลพ่ายฟาดลงตรงไหล่ของพระมหาอุปราชา ขาดซบคอช้างแล้วเลื่อนถลายจากคอพลายพัทกอหล่นลงสู่เบื้องล่าง ดังสะเทือนเลื่อนลั่นสนั่นปฐพี และในทันทีทันใด สมเด็จพระอนุชาเอกาทศรส ทรงใสช้างเจ้าพระยาปราบไตรจักรพุ่งเข้าหาพลายพระเฉนียงของมังจาปโรซึ่งจ้องดูอยู่อย่างตื่นตะลึงเมื่อพระองค์ขาวใสพระคชาธานเข้ามาก็ตกใจ ยกอาวุธเตรียมสู้พลันมีเสียงแว่วเข้าหูดังฉับมังจาปโรรู้สึกเจ็บๆที่ลำคอก็พอดีศีรษะตกถึงพื้นดิน สองแม่ทัพตายไม่มีใครสั่งการ ทหารพม่าขวัญเสียเพนป่าราบตั้งแต่นั้นหนองสาหร่ายไม่มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน ไฟแทบไหม้หงสาวดีอีกครั้ง